ปกติแล้ว Phoenix อ่ะมันจะขึ้นแค่ในแผนที่ Scorched Earth ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใน Event Heat Wave เท่านั้นแต่ว่าอันนี้จะเป็นการลง mod แบบ Royal Phoenix ซึ่งจะเป็นการ revamp ครับผม มันจะทำให้ Phoenix กลับมาเกิดใหม่ แล้วก็ปรับสมดุลก็คือมันสามารถลงจอดที่พื้นได้อะไรอย่างนั้นเว้ยซึ่งก็ถือว่าตัวนี้ มันดีกว่าตัว Official หลายขุมเลย นี่เห็นไหม แหมและแถมก็มาปรากฏตัวง่ายๆแบบนี้ด้วย พูดง่ายๆคือ นะไม่ต่างกับ Argent แล้วคนรู้สึกหลังมา เพราะว่ามันก็แชร์แอนิเมชันหลายอย่างกับ Argent นะผมพูดง่ายคือใช้ Argent ในการ mod ช่วยนี่แหละประเด็นเนี่ย เอาละมานี่สิ โดนไปหนึ่งที หลับไหม หลับไหมหลับไหม นัดเดียวก็ได้แล้วครับผม โอเค นัดเดียวก็ได้แล้ว มันกินเนื้อครับผม เพราะฉะนั้นเอาเนื้อไปป้อนก็ได้ ซึ่งก็ดีนะถ้าหากมันกินเนื้อก็ง่ายหน่อย ถึงจะไม่ได้ไปหาซัลเฟอร์กับมันไว้แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งถ้าหากมันยังคงความสามารถในการเก็บเกี่ยวแร่ธาตุเหมือนตัว Official ไว้อะคือเรามีตัวฟาร์มแร่ชั้นยอดเลยเว้ย แล้วก็ดูโซล่าค่าสลบก็คงจะไม่ลงหนาหรือว่าอะไรขนาดนั้นผมพูดง่ายคือเราจะ babysitting มันก็ได้ หรือว่าจะบินกลับบ้านแล้วค่อย กลับใหม่ก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เราอยากได้คริสตัลครับผมเอามาทำเป็นไอ้นั่นเว้ย เฮ้ยอยู่ไทยว่ะ ทำไมแถวนี้มันเถื่อนจังวะ จัดให้ เตะสองทีตายครับผม ยูไทย โอ้เวล150ตัวเมียเลยนี่ โอเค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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผม อะไรเห็นทีแล้วต้องหาคริสตัลจริงๆซะละ อยู่ไหนบ้างวะคริสตัลเนี่ย อยู่ข้างบนสูงๆนี่พอจะมีบ้างวะ โอ้โห ไม่มีแถมดันทะลึ่งหนาวจัดๆอีก ทำไงแล้ววะทีนี้ โถ่เอ้ย ไม่น่ารีบเลยว่ะ แม่งลืมเตรียมของมาซะงั้นนะเอาจริงเนี่ย อ๋อ นี่ไง เออ โถเออ แหมจะ panic อะไรวะ เออ ก็มีอยู่นี่ไม่ใช่หรือไงวะ คาบไว้เยอะเลยผม เพราะเราต้องใช้เยอะมากเอาจริงเนี่ย ไปเลย นี่เรียบร้อย tracking taming ก่อนครับผม track all ไว้เลย ต่อไปก็เป็นตาของDodo Ripper ครับผม Dodo Ripper ประหลาดว่ะอย่าบอกว่ามันกินซันเฟอร์ดูก่อนที่ ก็ขึ้น taming อยู่นะ เออ
A few moments later.
มึงฝังดินใช่ไหมอะถามจริง นั่นกูว่าแล้วไง อ๋อ โอเค โอเค ค่าสลบ40,000มึงโกหกกูใช่ไหม กูจะจับมึงได้เหรอ อย่างนี้ โอ้โห my god พี่ครับพี่จะโหดไปไหนเอาจริงเนี่ย อ๋อมันมุดดินอยู่นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมโอเคลืมไปแล้วว่า Ripper ทำอย่างนั้นได้เอาจริงเว้ย อ่ะโอเคไปขึ้นตรงนั้นละโอเคโอเค น่าจะไม่ไหวว่ะแต่เราจะพยายามดูเพราะเราเหลือ3ดอกเอาจริงเว้ย เราเหลือ3ดอก อ่ะ อุ้ยพ่นไฟได้ด้วย โอ้โหไร้กาจ มันเหมือนกับตัวโนวาในไพมอเฟียเอาจริงเว้ยเออ ไม่ได้จริงๆด้วยไม่ได้เว้ยเพราะว่านัดหนึ่งของเราทำได้แค่1,000เดียวอ่ะ โอ้ย ใช่โดนปาดหน้าเค้กจับไม่ได้ กูบอกแล้วไงไอ้เย้ยโถไอ้นกเวนั่นคือทำให้เราโกรธจริงๆนะเว้ยคือก็เข้าใจแหละเว้ยมันว่าเป็น Ripper เห็นไหมปัญหาคือตอนนี้เราบินไม่ได้เว้ยคือโคตรแย่เลยว่ะเอาจริงเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงเว้ยคือไม่เป็นไรเพราะว่าเราตัวถือเว้ยเลือดเรา20,000กว่าใช้ได้สบายอ่ะ โอ้โอเคโอเค ไอหมอค่าสลบเยอะครับพูดง่ายคือเตรียมตัวมาจับไอหมอเนี่ยต้องเตรียมเหมือนกับจะมาจับกีก้าครับอย่าประมาท Ripper เอาจริงไหมได้แท้สำคัญอย่างนึงคือ เรายิงเข้าแค่ไม่เราน่าจะยิงไม่เข้าเต็มร้อยด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่า Ripper อ่ะถ้าหากว่ามันยังคงความเก่าของมันอยู่นะก็คือ มันจะมีเกราะธรรมชาติเว้ยคือซึมซับความเสียหาย everything jingle bell 80% เว้ย พูดง่ายคือแม่งก่อนที่ป้อมปืนจะยิงตายกูหมดกระสุนไป10,000กว่านัดไอ้เหี้ยจริงเว้ย
A few moments later.
โอ้นี่จัดให้เองต้องการ saddle ของอาร์เจนใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ก็ได้เอาจริงเว้ย ถ้าหากว่ามันมีความสามารถในการเก็บเกี่ยวธาตุอ่ะคือเราอัพน้ำหนักเอาไว้เยอะๆก็ได้เอาจริงเว้ยแล้วทำให้ผิดมันน่าจะผสมพันธุ์ได้ด้วยเอาจริงเว้ย เออ ถ้าหากว่าดูทรงแล้วดูจากท่าที่มันเดินอ่ะมันน่าจะอาศัย base มาจากนกอาร์เจนครับผมพูดง่ายคือ texture ข้างนอกกับความสามารถเป็นของ phoenix แต่ว่าเนื้อในจริงๆมันก็เหมือนกับอาร์เจนนั่นแหละเออ แต่ว่า ค่าพื้นฐานก็ถือว่าวานิลานะ ไม่ได้ต่างกับหรือว่าไม่ได้เหนือกว่านก phoenix แบบ official เยอะแยะมากมายเว้ย แต่ว่าเองกินเนื้อใช่ไหมล่ะโอเคถ้าหากว่ากินซันเฟอร์ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าแร่ซันเฟอร์มันมีอยู่แล้วเว้ยเพราะว่ามึงก็ดูดิว่าบ้านกูอยู่ติดกับเหี้ยอะไรเอาจริงเว้ยเออแร่ซันเฟอร์ไม่มีก็ถือว่ามึงโกหกเอาจริงเว้ยเออ เอาละปิดเครื่องก่อนเถอะเอาจริงเว้ยไม่ไหวละ โอเคต้องการไคติน 1,400 ก้อนแล้วก็หนังจะต้องไปดูที่ไอ้นะไก่ฟ้าเราผมว่าพอจะมีไหมเอาจริงไหม ถือว่าไก่ฟ้าเป็นตัวนึงที่ใช้งานได้เยี่ยมมากจริงเว้ยไม่ว่ากันเลยคือว่าใช้งานได้แบบหมายก็ต้องยกนิ้วให้เลยว่าจริงเว้ยไก่ฟ้าจีนแดง <laughs> คือแบบ ใช้งานได้จริงๆด้วยคือไม่ได้ประชดประชันด้วยคือว่ามันทั้งบินได้ว่ายน้ำก็ว่ายได้ตอนตกน้ำแล้วมันไม่ตก saddle นั่นคือสิ่งที่กูชอบที่สุดเกี่ยวกับตัวมันเว้ย คือแม่ง3ทางเลยบกก็ได้น้ำก็กูก็ว่ายได้เหมือนสิ่งมีชีวิตบกปกติ ไม่มึงไม่ตกอาแน่นอนรับประกันนั่นแหละคือสิ่งกูชอบเว้ย ซึ่งแม่งก็มีให้จริงๆคือแบบว่า provide แทบจะทุกอย่างเนี่ย everything jingle bell เนี่ย <coughs> ลองดูก็แล้วกันคือไม่ได้อ่าน description มาเว้ยก็แค่อ่านว่ามันเกิดตรงไหนบ้างก็คือทะเลทรายก็มา Monster Island ก็มาแล้วก็ Wasteland ก็มาผมอ้าวโอ้นานกูว่าแล้วเชียว มึงได้เบสมาจากนกอาเจนเต็มๆเลยนี่หว่าเฮ้ยจริงดิ ก็หวังว่ามันจะมีความสามารถเหมือนกับนกอาเจน Official นะที่แบบว่าสามารถซึมซับได้พูดง่ายคือมันก็แค่นกอาเจนใส่ skin นี้เอาจริงไว้แต่ว่า มันก็ต้องเอา coding base นั่นแหละถ้าไม่เอา coding base มันก็จะทำยากหน่อยเอาจริงไว้ก็คือไอ้นะเอา coding AI จาก Argen แล้วก็เอา coding ลักษณะพื้นฐานทุกๆอย่างมาจาก Argen ไว้ เยี่ยมใช้ได้ไม่ติไม่ติเอาจริงไม่ติจริงๆไงเนี่ย ถือว่าเยี่ยมถือว่าเยี่ยมเอาจริงไว้ คราวนี้ก็ลองไอ้นั่นก่อนไว้ ปัญหาก็คือตอนนี้ดูโซแล้วเราก็ว่าธาตุเหล็กของเราอ่ะน่าจะมีไม่พอในการทำนู่นทำนี่อ่ะเพราะว่าเราจะอัปเกรดของครั้งใหญ่ เราก็ต้องมีตัวเก็บแร่ที่มันดีๆหน่อยเว้ย โอ้บินเร็วใช่เล่นนะมึง โอ้พ่นไฟอย่างนี้นี่เองโอเคโอเคโอเคเฮ้ยโอวิสว่ะ จู่ๆก็มาเกิดงี้ลองของหน่อย อ๋อโอเครั่ว130แล้วก็เผาไปเรื่อยๆโอเคโอเคโอเค ลืมไปเลยว่ามึงไม่ใช่ไก่ฟ้าเพื่อนเอาจริงเลย ตามมาสิ Royal Phoenix โดดขี่เลย เดี๋ยวลองใช้ท่านั้นชำแหละหินดูนะว่าได้ไหม โอ้ เฮ้ยได้จริงว่ะ แล้วมันก็เผาเหล็กในตัวด้วย สุดยอดโอ้โหสุดยอดจริงๆเว้ย อ๋อ มันซึมซับน้ำหนักเหล็กเลยนี่โอ้โห my god คือ โอ้โหตัวนี้แหละตัวนี้แหละสุดยอดของเจ้าพ่อเจ้าแม่ในการฟาร์มเหล็กเว้ยสุดยอดจริงๆเว้ยคือสุดยอดคือสุดยอดโอเคโอเค ตัวนี้คือสุดยอดคือลงมาไม่เสียหายคือจับง่ายไม่พอนะเสือมีท่าดีๆอย่างนี้ด้วย โอเค โอ้วิ่งบนพื้นก็ได้ โอ้แสดงว่ามันก็ไม่ได้จะก๊อปปี้อาเจนมาทุกอย่างสิโอ้โห my god เหล็กพันกว่าก้อนหนักแค่นี้เองหรือโอ้โหใช่เยี่ยมสุดยอดผม โอ้โหเยี่ยม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยอดไปเลยว่ะแม่เจ้าโอ้โหตัวนี้ตัวโปรดกูเลยอ่ะฟีนิกซ์มันดีอย่างนี้เลยเว้ยเอาจริงเว้ยฟีนิกซ์มันดีอย่างนี้เลยเว้ย ว่ะ โอ้โห my god เอาทั้งหมดเลยมั้งกูว่าเอาจริงไหม โอ้โห my god โอ้โหหลอมในตัว นี่แหละว่าที่เขาเรียก smithy ได้โอ้โห เฮ้ย100 กว่ากิโลเองเหรอเฮ้ยจัดให้เอาจริงเว้ย จัดให้โอ้โหได้เหล็กเยอะอยู่นะ ประเด็นเนี่ย โอเคทิ้งก้อนหินก่อน อ๋อมันหลอมเหล็กไอ้นั่นก็ได้มันหลอม scrap metal ก็ได้นี่โอเคเออเยี่ยมว่ะเฮ้ย โอเค ต้องอัพ damage ให้มันนิดหน่อยก่อนเพื่อมันสามารถไปฟาร์มเวลได้ครับผม น้ำหนักไปที่5แล้วกัน น้ำหนักก็ขึ้นดีอยู่นะ โอเค stamina อีก5ขั้น โอเค 4,000 พอละ stamina เอาจริงไหม ลองพ่นไฟใส่มึงดูซิว่าเป็นยังไงบ้างวะ ลองใช้ศูนย์เล็งของ scope นะ อ๋อ according ได้นี่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเยี่ยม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 โอ้โหเผาแรงชิบหายเลยหนีพ้นแต่ก็ตายดูสิ จะไม่ผิดมันน่าจะ driving ได้ไม่ใช่เหรอ โอ้โห แต่มันไม่คงท่าเดิมของนกฟีนิกซ์เอาไว้ว่ะเฮ้ย ไอ้ท่าเดิมที่ว่ามันจะบินพุ่งไปข้างหน้าเออมันไม่คงเอาไว้แต่ว่ามี Air Drive ก็ถือว่าเยี่ยมนะโอเคโอเคไม่เก็บท่าเดิมเอาไว้ครับผมแต่ว่ายังไงซะอันนี้มันก็น่าจะดีกว่าท่าเดิมแล้วมั้งเออสำหรับผมแล้วผมชอบท่าที่มันพุ่งไปข้างหน้ามากกว่าที่มันพุ่งไปเร็วๆอ่ะที่ว่ากดอันนั้นพร้อมกันลองกด C ซิว่ามีอะไรบ้างวะ กด C กด X อ๋อกด C เป็นการพ่นกด Control กด Shift ก็ไม่มีอะไรครับผม โอเคเยี่ยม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 โอเคโอเคจังหวะนี้ อ๋อสามารถใช้ศูนย์เล็งของ Awesome Spy Card ในการเอา coding ได้เลยนี่ <laughs> โดอโลซอ400อ่ะ เจอกูหน่อย ถุยน้ำลาย <laughs> ถุยน้ำลายอัดตายหาเลยอ่ะจริงไหม อ่ะพ่นใส่ครับ ไม่โดน <laughs> เลงกากไปหน่อยวะ โอเคมันต้องแบบนี้ โอเค โอ้ไร้กาด เฮ้ย ได้แร่ไม่พอนะความเร็วในการบินกับ combat ก็ถือว่าใช้ได้เลยว่ะ โอ้โหมันจะสุดยอดอะไรป่านนี้วะ เฮ้ยกูถามจริงเถิด เฮ้ย ของแบบนี้มันต้อง mod only เอาจริงเว้ย โอเคที่เหลือเอาไว้ไปอัพพลังชีวิตกันแล้วกันครับผม โอ้ใส่ speed costume ขึ้นไปก็ถือว่าเร็วนะตัวนี้เนี่ยเอาจริงเว้ย อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปใส่ speed costume ตัว 100% ให้กับมันก่อนกันแล้วกันนะ
A few moments later.
โอ้โหแถม reduce ทุกอย่างมันลดน้ำหนักได้เยอะมากเลยประเด็นเนี่ย โอ้โห my god บินเร็วขึ้นเป็นกองเลยนี่ จัดให้ โอ้โห my god สุดยอด เว้ย เป็นตัว combat ที่ถือว่าเก่ง เอาจริงเว้ย 20 เวลนี่น่าจะเป็น 20 เวลสุดท้ายน่าจะตันละมั้งดูทรงเนี่ย พลังชีวิตไปที่ 30,000 น้ำหนักไปอีกนิดหน่อยก็แล้วกันนะ โอ้ยังไม่ตันเว้ย ยังไม่ตัน ยังไม่ตัน ยังไปต่อได้อยู่ โอเค โอเค แต่อยู่ในสภาพกระดูกหักเว้ย เพราะว่าอ่อนแอเกินไป เฮ้ย มีสภาพกระดูกหักด้วยเหรอ
ตามนั้น
โอเค รอมันฟื้นเลือดน่าจะนานไปหน่อยครับ ผมขออนุญาตใช้ command แล้วกันนะ เอ้ย
คือถ้าเกมอัปเดตหรือว่า เกมถึกสคริปต์อย่างนี้คือ
โอเค ก็ถือว่าฟื้นฟูไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมจัดให้สุดจัดประหลัดบอกครับ อ๋อ ถ้าว่า HP ต่ำมากก็อยู่ในสภาพกระดูกหักได้นี่
น่าจะลง
โอเค ก็ถือว่าเยี่ยมว่ะ โอ้โห แบบนี้เราก็เก็บเหล็กไปทั่วปัตตภีเลยนะสิ โดยที่ไม่สนหาเลยเอาจริงเว้ย พลังชีวิตอยู่ที่ช่วง 50,000 ว่ะ เดี๋ยวดูซิว่าอัพ damage แล้วเป็นยังไงบ้างวะ พ่นไฟใส่ ไม่โดน พ่นว่าว พ่นว่าว อ่ะ สูงไปหน่อยมั้ง <laughs> กูวิ่งเข้าไปกัดดีกว่าจริงเลย โอ้ พันเชียว โอ้โห my god สุดยอด สุดยอด เอาจริงเว้ย คือแบบ Amazing ไงเหี้ย โอ้โห damage output ออกจะเยอะนะเนี่ย เฮ้ย จัดให้ไปเลย แต่ว่ามันไม่เน้นต่อสู้หรอกจริงเว้ย มันเน้นเอาไว้เดินทางกับไว้เก็บแร่ เอาจริงจะว่าไป มันก็ไม่ได้ว่าจะอะไรขนาดนั้นเว้ยประเด็น โอ้โห เยี่ยม อ่ะ โอ้โห พูดง่ายคือกริฟฟินตกงานแล้ว เอาจริงไหม <laughs> กริฟฟินตกงาน เอาจริงไหมลง mod ไอ้เหี้ยนี่ อ๋อ แต่ว่าเดินถอยหลังไม่ได้ โอเค โอเค จะไม่เป็นไร เอาจริงเว้ย นกมันเคยถอยหลังได้สักที่ไหน เอาจริงเว้ย โอ้โห ดูสวยงาม majestic ไม่พอนะ ใส่อานคล่องคอได้ด้วย และแถมดันทะลึ่ง สามารถฟาร์มได้เหมือนเดิมอีก คือแบบเยี่ยมมาก เอาจริงเว้ย เฮ้ย แสดงว่าผู้พัฒนานี่เขาก็ใส่ใจนะ เอาจริงเว้ย อีกตัวหนึ่ง 85 นี่ ถ้าว่าผสมพันธุ์กันได้ก็น่าจะเอานะเว้ย คือโคตรแจ๋วเลย เอาจริงเว้ย ว่ะ part หน้าเราจะเริ่มต้นการผสมพันธุ์แล้ว ทั้ง phoenix แล้วก็ทั้งผสมพวกตัวไฮบริด แล้วเราก็จะกระทำการจับ Ripper มาให้ได้ด้วย แต่ตอนนี้ขอหาแร่เหล็กเพิ่มเติมก่อน ตัวนี้แหละที่เป็นเวล150อ่ะมันบาดเจ็บก็จะตายแล้วอ่ะไม่รู้มันกับว่าจะยังไงกับมันดีเพราะว่าแม่ง สภาพมันค่อนข้างจะอ่อนแอจนไอ้นั่นแต่ว่าแถวนี้ก็ไม่มีตัวโหนอกจากกริฟฟินที่อยู่ใกล้เคียงเว้ย โอเคโอเค ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเก็บแร่ได้เร็วมากและตอนปัญหากูนี่คือกูจะหาแร่เหล็กจากไหนเว้ยนั่นคือคำถามเอาจริงเพราะว่าแม่งตอนนี้แม่งพอมีตัวแร่เหล็กเสือไม่รู้เว้ยเห็นทีว่าจะต้องเปิดวิกิพีเดียเช่นเดิมอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงไหมเพราะว่าเราแม่ง ค่อนข้างจะไม่รู้จักแผนที่นี้ดีเท่าไหร่นักเว้ย จะไม่ผิดแถวๆนี้ก็น่าจะมีอยู่นะไม่มากก็น้อยเอาจริงไหม ใช่ไหม ตรงที่เรามาเจอกับแอนดรูเซอร์คัสน่ะ โอ้โหไม่ใช่ว่ะผิดคาดเอาจริงน่าจะไม่ใช่แถวนี้เอาจริงไหม ลงไปเสร็จปุ๊บก็เจอแบบนี้ มีน้ำมันด้วยว่ะเฮ้ย อย่าบอกว่ามึงสามารถทำน้ำมันมึงสามารถ เอาน้ำมันดิบในตัวเผาแล้วก็ทำน้ำมันมาใช้ได้อะ โอ้โหถ้าทำอย่างนั้นได้ถือว่ามึงสุดยอดเว้ยฟีนิกซ์คือว่าแม่ง คุ้มค่าเสียที่จับมาพูดง่ายคือแทนที่มึงเล่น mod hybrid มึงควรจะสนใจไฮบริดแต่มึงสนใจ mod เล็กๆอย่างนี้คือเยี่ยมเอาจริงเว้ย อ่ะมาเก็บแร่ก่อนเลยก็แล้วกัน เว้ยฟาร์มคริสตัลก็ decent นะ decent ใช้ได้อยู่แล้วนี่คืออะไรวะ obsidian เหรอ โอ้น้ำมันว่ะ เฮ้ยแร่น้ำมันว่ะเฮ้ย จัดให้ โอ้โหเก็บน้ำหนักไม่ยากก็ขึ้นเลยเฮ้ยแถมวิ่งบนพื้นได้ด้วยอ่ะคือแบบมันโคตรจะ perfect เลยเว้ย โอ้โห ตัวฟีนิกซ์ของ Official อ่ะถ้าหากว่าทำอย่างนี้ได้นะหรือว่ามี TLC ใหม่อ่ะถือว่าคุ้มค่าจับเว้ยคือต่อให้ต้องลำบากกับ Heatwave กูก็ยอมจับเอาจริงเว้ยเพราะว่าแม่ง มันช่วยเราได้มากมายเว้ยคือมันช่วยเราได้มากเลยอ่ะคือถ้าหากว่ามันซึมซับน้ำหนักแร่อย่างนี้มันแย่งงานอาเจนเว้ยไม่พอมันยังจะแย่งงานเตาหลอมที่บ้านเอาจริงเพราะว่าจับมาถ้าว่ามันผสมพันธุ์ได้ใช่ไหมล่ะปั้มออกมาหลายตัวแล้วแม่งก็ยืนเรียงคิวกันอ่ะคือแบบโอ้โห my god นี่คือเตาหลอมของผมครับคือแบบไอ้เหี้ยอย่างเท่กูบอกเลย โอ้ produce ได้ดีอยู่นะ อ๋อปริมาณอาจจะไม่เยอะมากแต่มันก็ได้เร็วๆนี่โอเคโอเคโอเค ถือว่าเร็วกว่าเตาหลอมธรรมดาเว้ยมันอาจจะเร็วเท่าๆกับเตาหลอม mod แต่ว่าปริมาณอาจจะได้น้อยกว่าเพราะว่าเตาหลอม mod น่ะมันหลอม2ก้อนทีนึงมันก็ได้ประมาณ5ก้อนอ่ะโอเคปริมาณไม่สู้แต่ speed เท่ากัน อ๋อถ้าชำแหละแร่มันจะชำแหละซากศพไม่ได้ครับผมโอเค ลองดูนะ เห็นไหมมันจะชำแหละไม่ได้มันตีโดนแต่มันชำแหละซากศพได้เพราะง่ายคือมันไว้เจาะแร่เท่านั้นเว้ยโอ้ ถือว่าเยี่ยมเลยเฮ้ย จังหวะนี้ไปเจอเหมืองเหล็กเมื่อไหร่กูยิ้มเป้ยเมื่อนั้นนะเอาจริงเว้ย โอ้โห เยี่ยมไปเลยเว้ยเอาจริงเว้ย โอ้โห my god เห็นทีว่า part นี้อาจจะต้องพาไปฟาร์มเหล็กเยอะๆแล้วก็ได้เอาจริงเนี่ย เพราะว่าแถวบ้านเราก็จะได้เรื่องเก็บหมดซะงั้นนะเอาจริงเว้ย เออ โอ้โห my god สะใจถือว่าเพลินจริงเพราะว่า Phoenix ตัว Official อ่ะมันไม่สามารถแบกน้ำหนักได้เยอะเว้ยผลที่ตามมาคือมันหลอมเหล็กได้แค่ประมาณส่วนหนึ่งต้องอัพน้ำหนักแบบเยอะๆแต่ว่าตัวเนี้ย 2,000 นะ น้ำหนักแค่ 2,800ก็สามารถแบกเหล็กได้เยอะขนาดนี้เลยเว้ยคือแบบเราลง mod stack ไปอีกด้วยพูดง่ายคือแม่งโอ้โหเตาหลอมมีชีวิตดีๆนี่เองเอาจริงเว้ยเออว่ะ น่าจะพาไปรังของ wyvern ไปเก็บซัลเฟอร์อะไรพวกนี้ผมถือว่าเยี่ยมนะเอาจริงเว้ยคือเยี่ยมมากเอาจริงเว้ย เออถือว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเอาจริงเว้ย <coughs> โอเคคราวนี้ก็ เราต้องมาหาทางผมว่าจะเอายังไงเพื่อให้มันจะได้เบอร์รี่แบบเยอะๆผม
ไม่มีหมวกสตีฟเหรอ
เอาไข่ไปป้อนไว้ในตู้นี้ก่อน
ผมเรียบร้อย
เรียบร้อยเออ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็น่าต้องจัดจบไปแค่นี้ก่อนครับผมถือว่าเราก็ได้ Phoenix มาตัวหนึ่งผมเป็น Royal Phoenix นะส่วน Reaper part หน้าได้แน่นอนเพราะว่านะมันอึดไปหน่อยเว้ยส่วนไฮบริดตัวใหม่ ก็ถือว่าไม่น่าผิดหวังนะก็เพราะว่านะมันก็ดันทะลึ่ง ค่อนข้างจะทรงพลังแบบเหี้ยๆแล้วก็พูดง่ายคือ น่าจะเป็นหนึ่งในระดับ tier ที่ถือว่าสูงนะเป็น tier สูงกันแล้วกันนะเออซึ่ง ในตอน part หน้าเนี่ยก่อนหน้าจะถึง part หน้าผมจะพยายาม ทำให้ได้ตัวเมียสักตัวนึงผมไม่ใช่สิต้องเรียกว่าทำให้ได้ตัวผู้มาสักตัวหนึ่งแล้วก็เอามาผสมพันธุ์ครับผมเพื่อที่จะสร้างลูกสร้างหลานต่อไปครับเพราะว่าเราต้องการกองทัพเนาะส่วน Phoenix เองเราก็จะไปจับตัวหนึ่งเพิ่มเติมแล้วก็ทดลองผสมพันธุ์ดูซึ่งจะถือว่าคลิปหน้าเป็นคลิปสอนวิธีการเลี้ยงลูกกับผสมพันธุ์ก็ได้มั้งเอาจริงเผื่อว่าใครบางคนที่จะไม่รู้ผมเพราะว่านะพวกนี้มันก็ออกไข่ออกลูกออกหลานไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเอาจริงเว้ย ไดโนเสาร์ mod ถ้าหากว่าออกไข่ได้ มันวิธีการผสมพันธุ์แล้วก็การดูแลก็น่าจะไม่ต่างกับตัว Official มากนักแต่ว่าเราก็จะสอนแล้วก็บอกไปด้วยแหละถือว่าเป็นคลิปหน้าเป็นคลิปสอนวิธีการผสมพันธุ์กันแล้วกันนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมสวัสดีครับ